สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นเกม Minecraft Dragon Ball C Mod กับพี่โบ๊ท Steve Family แล้วก็กระเพราเลยครับจะเป็นยังไงเนี่ย part นี้ก็ไปดูกันเลย
มา มามารอบนี้เราจะทำอะไรกัน ทุกคนบอกว่าทำไมมือพวกเราเนี่ยชอบสลับกันเนี่ยแบบคนละมืออย่างเงี้ยก็มันเป็นบั๊กของดราก้อนบอลอยู่แล้วครับว่า
ถูกต้อง
เวลาผมอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้กะเพราอย่างเงี้ยหรือว่าเขาใกล้พีเงี้ยมันจะเปลี่ยนมือ
มือก็เป็นกระเป๋า
ชายของกะเพราจะเป็นของผม
ของผมมือเป็นพี่โบ๊ท
เออประมาณนั้นนะครับ
อ่ามันก็จะสลับกันนั่นเอง
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
เนื้อคู่
ว่าอะไร
ไม่ใช่เขาเรียกว่าแบบเรดาร์เรดาร์เรดาร์
มันไม่ใช่เนื้อคู่ละ ไม่ได้
ใกล้ถึงใครจะรู้
<laughs> อ๋อ
เออพี่โบ๊ทแล้วไขคดีปริศนาที่ที่น้องๆเขาบอกว่าเสานี้ปีนได้
เออ เออเดี๋ยวไปพาไปเก็บข้าวก่อนเก็บข้าวก่อน ชีวิตเราต้องกินข้าวเว้ย
เสานี้สรุปปีนได้จริงๆครับขอบคุณคอมเมนต์
อ้าว
ใช่
น้องๆด้วยนะครับปีนได้จริง
ขอบคุณนะครับ
อ่าปีนนั่นแหละกะเพราปีนขึ้นมาแล้ว
ๆเออ
ขึ้นไปขอถั่วกับแมวเหมียว
เออเอาถั่ววิเศษ
ถูกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิด
อ้าตกอือหือ อือเรียบร้อย
ถั่วดำหรือถั่วแดง
เอาเฮ้ยเฮ้ยตกว้าว ตกเลย
ไหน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 ด้วยด้วย
พี่โบทใช้อะไรตัดอ่ะ
ใช้มือตัด
มันจะไม่หายไปหรอ
ไม่หายต้องรอข้ามสีเหลืองก่อนเนี่ยตาลองปีนดูครับ อ่านี่ก็ถึงกะเพราแล้วครับมือเป็นมือเป็นของกะเพรา อ้าวไอ้แล้วไอ้พี
กำลังตามมา
มันสูงด้วย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปเราเราปีนกันเฮ้ย
ตอนนี้มือผมดำว่ะ
ไปไม่ได้ ขึ้นตรงนี้ขึ้นยากเออได้แล้ว
ขึ้นง่ายมากเลยกะเพราขึ้นไม่ได้นี่
อืมเอาเฮ้ยมันเฮ้ย ตกแล้ว เฮ้ยในมันดูโหอ๋อ
เออใช้ใช้ยานจบ
เออ
เออว่ะใช้ยานไม่ง่ายกว่าเยอะเลยกูต้องปีนยังไง
อันนี้เนี่ยอันนี้แบบใช้ใช้ใช้ skill โชว์แบบกูขึ้นได้
อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นนี่โบ๊ทบังอ่ะ
เออมา
เออเออ
มานี่เดี๋ยววะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอู้
อะไรวะ อ่า
ไม่ไม่ไม่พี่โบ๊ทแม่งต่อยตกไม่ไม่ดีไม่ดีว่าแล้วเห็นไหม
เนี่ยแล้วไปไหนต่อเฮ้ยไป แล้วกูต้องไปไหนต่อวะคือเมฆมันบังเว้ยแล้วคราวนี้คือเราไม่รู้ทางนั่นไง
ขึ้นไปข้างบนไปเอา แมวเหมียว
เอาทัวร์ขอทัวร์หน่อย
ฮัลโหลคิตตี้
เนี่ยเมฆบัง
เราวันหนึ่ง
ถั่ว
ไหนคลิกขวาที่แมวอะ
เออเอาถั่วไม่ได้
ไปเราลงกันดีกว่าเราเป็นชาวสยาไว้ตกมันไม่ตายหรอก
ถั่ว
เอาถั่วไปแล้วกินไปแล้วอ่ะ
เย้ได้ถั่วมาแล้ว พี่โบ๊ทตอนนี้ผมสืบเนื่องได้ข้อหนึ่งนะครับ
สืบเนื่อง
อะไรครับ
สืบเนื่อง
เออ
สืบเนื่อง
ได้ได้ได้ความรู้มาใหม่ข้อหนึ่งไง
อุ้ยอุ้ยหา
ไปพี่
พี่โบ๊ทแม่งจ่าขึ้น
ไอ้ไอ้ พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเห็นพี่โบ๊ทเห็น
อะไร
ไม่ขึ้น
ขวาล่างเราไหม
เห็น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 
ขวา ขวาล่างเราที่มันมีตัวเลขอยู่อะ
อ่าอ่า
เออของพี่โบ๊ทมีเท่าไหร่
สองร้อยสี่สองร้อยสี่
อ่านั่นแหละเออใช้สองร้อยสี่เหรอวะ โหชาวไซย่าแม่งโหดขี้โกงอะเยอะจัง
น้องชาวเดียวกันเว้ย
ไอ้หลอดแดงๆเหรอกะเพรา
เองกับพี่อ่ะ
รอคือนั่นแหละไอไอ้นะมันคือเกาะของเราครับ
อ๋อ
อ่าขวาล่างคือเกาะ
ผมมีเก้าสิบหกเองว่ะ
ผมเก่งไหม
เอ้าเฮ้ยโบ๊ทแม่งเก็บยานกูไป
เดี๋ยว
เอามา
พี่พี่พี่ยานพี่ยานพี่ พี่ยานลุกมาแล้วพี่
อยู่นี่
เอา
ไหว เฮ้ยยังไม่ได้อ่ะใครเก็บไปวะ
<laughs> ไว้ด้วย เฮ้ยโบ๊ทผมว่าเราไปข้างล่างกันดีกว่า
ไปไปไป ลงล่างกัน ไป
ไป
อืม
ไปที่ตาม
ไม่ไปครับ ไม่ไปครับ
ไป
ไม้ไม้เก่านี่ใช้ไม่ได้แล้ว
ไปไป ไปไป
ตีให้ตายเขาเนี่ย
เอออย่าลืมสาวสายยาด้วยเรื่องเพิ่มเรื่อยๆ
มันไม่ตกว่ะ มันต้องใช้พลังว่ะ แปะ
โอ้มันมืดมากเลยแอะ
แปะ
เอาถือให้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักเขาให้ เอาพอมีอันเดียวไม่ปักเลย
skill เพิ่มไหมวะ
เอาเดียวเลย
เพิ่มเอ่อ
ไป
กูละคนแรกละกูละ กำลังคาร์ดท็อตให้เลยคุณโอ๊ต
ทำไมมันตีกูแรงขึ้นวะเฮ้ย
ไป
<laughs>
ภูมิใจที่ได้ตีกระเทย
อีกกระเทยด้วยอ้าวสรุปเราพีเป็นกระเทยเหรอครับ
อืมกระเทย
พี่กระเทยกับเกย์อ่ะพี่ปกเกย์
ก็เป็นทั้งสองอย่างครับแบบเออสองแบบก็จะเป็นไงก็บอกมา
จริงดิ นี่ผมเล่นเกมกับตุ๊ดอยู่อะเนี่ย
ไม่มันเล่นเกมกับเกย์อยู่เขา
โอ้นี่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอันนี้เอาตรง
มันยอมรับแล้ว รู้ป่ะ
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นเกย์ที่มันชอบผู้ผู้ผู้ชายแต่มันชอบเล้าลันเล้าลันผู้หญิง
จริง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอดราก้อนบอลว่ะ
<laughs> ไหน
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไหนขอดูลูกแรกหน่อยดิวาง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 
นั่นน่ะนะ เฮ้ยลงลงเนี่ยลงลง
ดะ ดราก้อนบอลกระดุม อ้าวแม่ไม่แดกหรอกเขา
เอ๊ รู้ทันด้วยนะ
<laughs>
เฮ้ยป่ะเฮ้ยพันนี้พันนี้เราตามหาดราก้อนบอลกันดีกว่าใครเจอได้
ไอ้วัววัว
อืมไป
มากสุดก็ชนะเว้ย แยกย้ายดีกว่าไหม เอาแมว
งั้นเกมโหมดแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใครใครเจอคนนั้นได้ผม
ใครเจอคนนั้นชนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้โนพีนี่ไม่เอานะ ไว้โบทเลยขออีโบทชนะเลยอ่ะ
โอ้ไม่เอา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 
ปล่อยพี่โบชนะ
ไม่เอาไปไกลๆเลยทีไม่ต้องตามมาเลย
เฮ้ยผมดูแลไอ้โบได้นะเว้ย
ดูแลโบทได้
ไม่ดูแลตัวเองได้อย่าอย่า ตอนที่สู้กับฟินเซอร์เอ้ยตอนที่สู้กับกับเวจิต้ามีดวงไม่ว่าแถวเนี้ย เฮ้ยเจอแล้ว
หลังจากที่สู้เบจิต้าเสร็จแล้วก็ไปสู้กับฟรีเซอร์ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่โบ๊ทเห็นเยอะจังวะ
ไม่เห็นเยอะหรอกคนแคปมาให้ดูในแฟนเพจ
โอ้อะไรวะ โคตรขี้โกงอ่ะคนแคปไปดูในแฟนเพจ โอ้ ไอ้แฮกมันก็เห็นรู้แจ้งเห็นจริง
เฮ้ยไข่ไก่
เขาแคปมาให้ดูเลยตอนตอนกี่วินาทีตอนกี่วินาที
จริงดิ
เออ
เออเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
โหแม่ง
อ๋อครับเตะลูกนะครับ
ยาน
<laughs>
เตะลูกนะครับ
เรดาร์ ผมมีเรดาร์ครับไม่ได้แดกครับเรดาร์ผมบอกครับ
ทำได้ไงวะ
อ่าเจอแล้วลูกหนึ่งเว้ย
เฮ้ยพี่โบนแม่งเจอแล้วอ่ะโหอะไรวะ
ใครแม่ง ไม่ของ
เรดาร์เรดาร์
ของเราพลังงานของเราแบบนี้ไงพลังแห่งแฟนคลับ
ฟังไม่ครับ
พลังแห่งคนติดตาม แล้วเราก็สู้เรดาร์ได้อย่างเดียว
นายดูว่านายดูว่าจะตามพี่โบ๊ทไม่ได้หรอ
อ่า
นี่เจออีกแล้วโหเรดาร์มาใช้ได้จริงว่ะพี่โบ๊ท
กี่ยานอะ
เออเจอสี่ลูกแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงดิ
อ่า
เย็ดเจอแล้ว
ผมเจอสองแล้วว่ะ
มัน
ไอพีมึงจะบินทำไมเนี่ยโอ้
มันเก็บ เดินไม่ทันอ่ะ
ไหนดูดิ โอ้โหพลังโจมตีก็เลย
เก็บได้เจ็ดลูกป่ะหรือมันต้องตามไอ้ดาวบนลูก
เจ็ดลูกเจ็ดลูก
เจ็ดลูกแค่นั้นใช่ปะ
เจ็ดลูก คนยนแล้วก็เรียกมังกรแล้วก็ขอของ
ใช่ มันน่าจะมีการขอพลัง
เดี๋ยว ใช่ใช่
ขอให้เรารักกัน
วู้ วู้วู้วู้
ไหนวะ
ขี่เมฆสีทองด้วย เมฆสีทอง
โอ้ยเรามาหาตรงนี้ สองร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตร
นะ
เอาไหนวะ
ตื้อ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 
ใต้นี่เหรอ
ดูว่าขึ้น
หกหกหกห้าเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรดาร์แม่งพึ่งได้วะเนี่ย
ไม่ทำเรดาร์ตอนไหนวะ
ดราก้อนเรดาร์ ฮิฮิฮิ
ทำเรดาร์ตอนไหนวะ
สามสอง
เขาทำเรดาร์ตอนไหนวะ
ฮะ
อย่าอย่าชนนะเดี๋ยวล่วง
อื
อ้าว
ม ทุบเลย
โบท เจอแล้วเหรอ
ผม
เจอลูกนึงแล้วเจอลูกนึงแล้ว ไอไอพี่
ไม่ใช่แล้ว
อะไรวะเออเนี่ยเห็นแล้วน่ะ
พี่ พี่ บึ้บไอ้ creeper ไป
ตูม
อ้า ดับไฟวันหายไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่างปะ
อยู่อยู่ล่างเออเออได้ห้าลูกแล้ว
ผมผมได้มาสองไง
อะไรเนี่ยโอ้ยตัวนี้ เฮ้ยสเกลจะพัง
เฮ้ยครบเจ็ดแล้วนี่ว่าเฮ้ยพี่มดครบเจ็ดแล้วนี่ว่า
โอ้
จริงป่ะ
สเกลจะพัง
ยังยัง
แต่ว่าเราครบเจ็ดแล้วดิ
มีห้าลูก มีห้าลูก
ทำอะไรไม่ได้หรอกสเกลเทน
ไม่ ดราก้อนบอลมันต้องหาครบเจ็ดลูกใช่ไหม
อ่อนไปละ
ใช่ใช่
ผมมีสองพี่โบ๊ทมีเท่า
เออ
สเกลเทนแม่ง
ไหร่โบ๊ทมี
ห้า
อ่อนไป
ห้าครบแล้วไง
เอามามารวมร่างกัน
เฮ้ยมันมันเยอะอย่างเงี้ยโอ้ย
เออเยอะมากเลยเดี๋ยวพี่จะขอพรเอง
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทหัวหัวทองอ่ะเอ้ยพี่โบ๊ทใส่ใส่นั่นเนี่ยใส่เกราะ
เอ้ยมีของด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใส่หัวทองกันมันจะเป็นเรืองแสงไงไม่ต้องถือทอสไง
อยากได้อ่ะ
นี่ว่าผมตกอ่ะ
อยากได้อยาก
ตกหลุมรัก
มาพี่จะขอพี่พี่จะขอพรเองน้อง
โดนอ่ะ
ตกหลุมรักกูออกนะครับ
โอ้โหพี่โบ๊ทจะขออะไร
โอ้โดนลุมอ่ะ
พลังไว้ผมเถอะ
พี่โบ๊ทช่วยในรูหน่อยดิ
ผม
จะหาใครหามัน
ผมจะขอให้ผมเป็นอมตะ
ช่วยหนูด้วย
เอาได้วะ
ฮะ ออกไม่ได้หรอก
ช่วยฉันด้วย
นี่แบบที่พี่โบ๊ทขอมาขอเอง
โอ้ย
ไม่ไม่
โอ้ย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 ตาย
เอางี้ช่วยกันช่วยกันตัดสินหน่อยดูเสร็จเคลียร์ไหม
ตายไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
นี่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 
เฮ้ย
เป็นพิษโอ้เกือบตาย
ฆ่าไก่แม่งเลยไก่แม่งเกะกะวะ
เฮ้ย เอา
เออกูจะออกไง
โอ้ย
เมื่อไหร่ up skill ได้ครับ
ตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
เก่งว่ะผมเหลืองวะ
เออใช่ตัวเหลืองเลย
หัวเหลืองปะ ไหนปวดขี้เหรอ
แต่แปลงได้แป๊บเดียวอะ
ตัวเหลืองอะ
แปลงได้ประมาณห้าวิอะ
ตัวเหลืองไม่ไม่ได้ไม่ได้เอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเล่นขี้อะ
ตัวเหลืองไงหน้าเหลืองไม่เคยแบบอั้นนานๆน่ะ
เออ
ตาย
พี่ไม่เข้าใจในความเหลืองอลามเลยเป็น
ตาย
เดี๋ยวหลับ
สายเหลืองยังไงพี่
ไม่ย้อย
พี่เป็นสายเหลืองได้ไงวะ ครับพี่
ไม่ได้
เป็นสายเรียนแบบแบ๊วๆไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย แต่ว่าไม่งอไม่งอพี่โบ๊ทก็ได้ครับ
วิววิว พี่โบ๊ทใช้มือมันตีไม่ค่อยแรงเลยว่ะ มันไม่ตายสักทีอะ
เราค่าสแต็กไอ้ห่า
โอ้โหเราก็นึกว่าดราก้อนบอลไอเวน
ทอส
ลาวา
เราอะ อ่าแล้วจ้ามีเรดาร์อยู่ไม่ใช่เหรอ
รอด้วย รอด้วยรอด้วย รอด้วย
เออ ครับไปจุดหมายต่อไปที่น้องเขาแคปไว้ให้
เราพี่โบ๊ทอยู่ไหนวะนั่นไง
โอ้ไม่แจกจากน้องแคปให้
แปะ
เอาคนดูเขาบอกทำไมพี่ไม่เก็บ เราก็ด้วย
โอ้น้องที่หลังแคปให้ผมบ้างก็ได้แฟนเพจกะเพรานะ
<laughs>
โคตรโปรโมทตัวเองเลย
<laughs> นั่นแหละแฟนเพจตามชื่อคลิปเลยน้อง อุ้ย
เอาตีตี อะไรอ่ะ
สีเหลือง
เจอลูกแล้วพอดี
คือตัวอะไรกันแน่
เอ้าชนตก
เจอลูก
เจ้านี่มัน Enderman ที่ชัดยิดแค่
ลงไปลูกที่หก
Enderman โคตรหล่ออ่ะ
นะยังวิ่งตาม
Enderman
ตัวเตี้ยนี่แม่งดีจริงๆเลย
อุ้ย Enderman Enderman
เรียบร้อยลูกที่หกแล้ว
Ender อุ้ย
ลูกสุดท้ายแล้วพี่เราจะเรียกเทพเจ้ามังกร
มา Enderman Enderman
เทพเจ้ามังกรเนี่ยที่ไหน
นี่จะ Enderman ข้างบน
ลานกว้างๆเหรอ
อือ
ใช่ใช่ใช่
มาเลย
มันจะออกมาเป็นยังไงวะอยากรู้
Enderman
ก็เป็นมังกรเลย
มาสิ มาสิอุ้ย
มังกรสองขา
มาสิมาสิ มา
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
มาสิ Enderman อยู่ไหน
เฮ้ยหรอ
เฮ้ยข้างหลัง มาสิมา มาสิมาเลย
ตามแล้วกำลังตามแล้ว
มา
บินสูงจนแบบต้องไม่เจอเลท
ไฟบอ
<laughs>
อือ
จำได้ว่าลูกหนึ่งนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ข้างหน้านี้ เดี๋ยวตามไป แล้ว
ฮัลโหล
อี
ฮะ
Enderman
ผีแม่งอยากไอพี่ชนชน
เดี๋ยวเดี๋ยวล่วง
มาสิวะ
ล่วง <laughs> นั่นน่ะมึงพูดไปเมื่อกี้
มา
ดากอนบอลก็ดู
มา
ดากอนบอลก็ดู
แตกวะ แตกวะ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ตอนเด็กพี่ชอบเรียกว่าว่างอคุณ
อืมฮึ
จริงๆไม่เรียกไอ้ตอนเด็กพี่ชอบเรียกว่ามอมอกุลมอกุลจริงๆมันชื่องอกุล
โอ้ย
อืม
จะแพ้ Enderman เหรอวะเนี่ย
ชื่อโคขุน
โคขุนสเต็กย่าง
ข้างหลัง
ลงมาไทยหากินกัน
อ่าไม่กินเนื้อ
เมื่อกี้ไม่ต้องแดกไอ้สัตว์ มึงอย่ากินนะ
อืม
กินแต่
มาที่กับเขา
มา
ผู้ชายพี่โบ๊ทนั่นเอง
สองคน โอ้ย
นี่เนี่ย
เอ้ย หายไปไหนอ่ะ
เราอยู่กับมึงโอเค
อะไรพูดเล่น
ไม่เอาจริงๆ
พี่โบ๊ทอยู่ไหนคิดถึงจังเลย
ผมไม่ต้องมาคิดถึงหรอกโอ้โหแม่งคิดจะตกก็ตก
อ้าว สวัสดีจ้าเราเอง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 
เราที่ใคร
อือเราเองไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีผมโบ๊ทคุง
นี่แน่
โบ๊ทตุง
หมดคัง
เฮ้ยผมทำ
ครั้งที่หน้า
โบ๊ททำตรง ไหนลองกินถั่วดิ โอ้โหพลัง
เฮ้ย level up แล้วพลังมันเพิ่มเหรอ
พลังเพิ่มขึ้นมา พลังเพิ่มขึ้นมา Full เอช ดี เลยครับ
ฟูเฮดเจเหรอ
ใช่
ทำไมยานดีพีมันเร็วจังวะ
ย่า
ส่วนโปร
วิว
เต็มแน่นอน
หมันไส้แม่งเลยธนูหายนะวะ
อย่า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 
ลูกลูกธนูเพิ่งทิ้งไปเนี่ยวะ
อ่า
มัน มันเช้าแล้วแม่งก็หาดราก้อนบอลยากขึ้นนะครับ
มันไม่สว่างใช่ไหม
ใช่เราต้องตามหาแล้วก็วันเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยดูดีสุดละ
ใช่แล้วก็เก็บค่าสแต็กกันดีกว่า
หาครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ขาดลูกเดียว
เอา
ผมผมบอกผมมีสองลูก
ก็ป้าบอกครบไม่ใช่
ไม่ วิ damage แรงว่ะ อุ้งอุ้งทุยสองทีตายอ่ะ
โอ้ย โอ้กู
ตีสองที่ตายเลยเหรอ
อืม
ชนแม่งเลยยานอืมนั่นแหละ
ไม่ตายแล้ววะพลังหมด
ได้อะไรวะเนี่ย
พลังหมดก็ไม่ตาย
will power อัพในนี้ <laughs> อัพแต่ will power แต่เทคนิคไม่มี
พี่อัพแต่สเต็ง พี่อัพแต่สเต็งอ่ะ
blast ก็เพาไอเวลาเรากดตัว V แล้วมันมีแบบไอคีเทคนิคเนี่ยมันให้สร้าง create อะไรอ่ะ
ที่อันที่สามคิดคีเอทนะครับ
อ่านั่นแหละผมสร้างไม่ได้วะ
อันนี้คือสร้างพลังของตัวเอง
เฮ้ยเผาเผาภารกิจพี่ไปดาวนาเมกว่ะ
เหมือนกันพลิกผมไปได้ ไหม
go to ดาวเมกว่ะของพี่อ่ะ
ยังไม่เลือกเลยเอาไหนนะ protect ป่ะ
เอออันแรกอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ
to protect อะนะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะยังไม่ได้ฆ่าเบจิต้า
ฆ่าเลยพี่
ไหนโนพีอยู่ไหนโนพีอยู่ไหน
ของผมมัน
จะเก็บไปกีตาร์พี่แล้ว
ผมให้ไปดาว
เร็ว
อยู่ไหน
นาเมก
อ่ามันก็หมดเลยเออ
ให้ไปหาฟรีซ่า
เดี๋ยวเราพัด
โอ้ย
เราพัดหน้าครับ part นี้เราไม่ไป part นี้เราหาดราก้อนบอล
ผมรู้แน่พี่บอลผมรู้แน่พี่บอลคิดอะไรอยู่อะ
คิดอะไร
ดาวดราก้อนบอล
<laughs>
มาดิคืออย่าไปดาวดาเมกแล้วแม่งมันมีดราก้อนบอลให้
ไม่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเอาไอ้นี่ผมไปมาเจอที่หมู่บ้านผม
แล้วมึงเก็บค่าแตกอยู่อ่ะ
เอาดราก้อนบอลไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ เอาติดพี่โบ๊ทติดพี่โบ๊ทติด
โดนตี ติดไล่
ติด
ติดไล่
ติดไปเลย
ติด
แม่งติดอะไรของมันวะ
ติดอะไรแม่งมันติดดิน
ตัวเล็กก็ยังติดดินอีก
<laughs> น่าสงสาร
ดูไหมตัวแค่เนี้ย
เฮ้ยตัวเล็กแรงเยอะ
ตัวเล็กแรงเยอะ ก็สื่ออะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามีรอเขามีพลังรอเขามีพลังเมื่อไหร่เลยบอสจะรู้สึก
พลัง เออ
เอ
ยอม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 
อ เตอร์มันสายปล่อยพลังอยู่แล้วด้วยนะ
เออหลบพลังได้อยู่แล้วมันเรา เอาที่แล้วพี่สู้เบชิต้าเลยเบชิต้าปล่อยพลังไม่โดนสักสักลูกเลย
ไม่โดนเลยเบจิต้าเหมือนแบบตาบอดอ่ะ
เออ ปล่อยอะไรของมึง
ไม่ปล่อยเราอยู่แบบยืนดูเฉยๆมันยังปล่อยไม่โดนอ่ะ
พี่โบ๊ทปล่อยพลังแล้วเมื่อกี้ต่อยแบบ ต่อยแล้วเหมือนแบบ
ชาร์จชาร์จ
พี่วอสจะต่อยอ่ะกดตัวซีต่อยอ่ะ
อืม
ชาร์จพลัง
นั่นแหละกดตัวซี
ต่อยแม่งเลยตาย
มันจะเป็นค่าพลังกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ถอดดีกว่าไหมเนี่ย
แอะ มันปล่อยพลังยังไงวะ ปล่อย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้พลังยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องต้องสร้างกดตัว V นะฮะแล้วก็ชี้
เฮ้ยพี เราเจอมังกรว่ะพี
เกต ฮะ
เราเจอไอ้ตัวไอ้หน้าเป็ดอะพี
หน้าเป็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออนุญาตทีพีหายได้ไหม
ไม่ทีพีไม่มีทีพีเราสัญญากันแล้ว
เอ้ยไม่ก็
ซีรีส์นี้ไม่ไม่ไม่ซีรีส์นี้ไม่ทีพีแล้วมึงทีพีซีรีส์เลยอย่า
เอา
สงสารคนดู
เอาไม่ทีพีก็ไม่ทีพีไหม
จะบอกไงอ่ะเราอยู่ที่พิกัดเออสอง
ที่ไหนกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่แบบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ที่เรามาข้ามที่เราเล่นเดือนแรกๆอะพอจะได้ป่ะ ด่านแรกอะที่ตายบ่อยอะที่เผาตายแล้วของตกเยอะๆตรงนั้นแหละ
อ่าฮะ
พิกัดที่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนี่คือสองร้อยห้าสิบอันแรกหรือสองร้อยสิบอันสอง
สอง สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
โอ้โหแม่งบวกสองอัน
คือบวกเนี่ยบวกอันแรก
โอ้ย
ไม่ไหวนะใช้ดาบแม่งอืมอืม
ลบ
บวกอัน
ใช้ดาบ
อันนี้อันสุดท้ายอืมใช่
แรกเหรอ
อืมอืม
มันจะว่าไม่คนละทางกันเลยวะเนี่ย
อืมอืม
โอเคงั้นเรา
บวกอันแรกลบอันที่สอง
งั้นเราแยกกับพี่โบ๊ทก่อนแล้วกันครับเรามา
โอ้ยไม่อยากตายอีกนะไม่เอานะมันตบแรง
เรามาเป็นจอนชาวไร่กันดีกว่าตัวที
จอนชาวไร่
ไปเราจะมาเริ่มทำฟาร์มแล้ว
เฮ้ยเจ้าจะย่าใช้ดาบโกงวะ
ใช้ดาบตีก่อนตอนเลือดตอนเลือดไงตอนเลือด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไอ้ได้เนื้ออะไรเนื้ออะไรอร่อยวะ
เกรียนเกรียนจริงจังพี่โบ๊ทเรา
อุ้ยได้พลังจริงๆว่ะพี่
ได้เยอะเปล่าวะพี่โบ๊ท
ได้ได้สิบได้ได้เยอะอยู่อ่ะได้ได้มาประมาณสิบ
ไปด้วย อุ้ยฉา
ไม่ใช่สิบสิบคือแล้วถ้าวัดเต็มหนึ่งร้อยอ่ะได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เอา
สิบเปอร์เซ็นต์ของ อี พี อ่ะ
ไม่ใช่สิ
ผมหิวนี่ว่ะเออ
คือจริงจริงๆใช้ดาบได้เว้ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มือใช้ดาบได้มันได้ อี พี ของเล่นไง
แต่มันได้น้อยกว่าได้น้อยกว่า
ใช่ใช่มันไม่ได้ค่ามันไม่ได้ค่าอัพ มันได้แค่ค่าได้แค่
ได้ได้ครับได้ครับแต่น้อย
อีพี
เออกระเพราสร้างยังไงนะไอ
ตอนตอนเนี้ยตอนนี้ต้องต้องเก็บพลังไอ้นี่นะเก็บไปที่บวกอ่ะเก็บได้เกียรติแล้ว
ตอนนี้บวกใช้หมดแล้ว
อ่าใช้หมดแล้วก็ต้องเก็บใหม่จ้า
อ๋อถึงจะสร้างได้
ถ้าอยากได้พลังเยอะๆก็ต้องเก็บบวกเยอะๆใช่
อ๋อก็คือถ้า
อัพอะไรอ่ะ
อย่าอัพ stat เอาไปสร้าง skill แทน
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จริงเหรออ๋อแล้วกูอัพสแต็ก
อะไรวะ เออ
อ๋อนายพี่โบ๊ทไม่ต้องปล่อยพลังหรอกผมสายตีผมไม่ได้สายปล่อยพลัง
มา เรายังไม่ต้องปล่อยก็ได้เรา
มาพี่โบ๊ทมาเจอกันก่อนมาผมว่าท่านผู้ชมคงอยากเห็นเทพเจ้ามังกร
เอา โอเค
อืม
เออเออโอเค
เรียก เรียกและเรียกท่านผู้ชมเลยนะ
คนดูทุกท่าน ผู้มีเกียรติทุกคน
ดูทุกท่าน
จะจัดการแสดงขึ้นในหน้าบัดนาว
เอ้ย
<laughs>
ไม่ให้ดูอลังการเลย อลังการหน่อยดิ
อ่า
จะเรียกเทพเจ้ามังกรนาที
ทำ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 
พี่โบ๊ทกำลังสร้างความอลังการ
ทอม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  ทอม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 
ไหนโบทจะไปเมื่อไหร่มอจะตีแต่ไอไซไซเบอร์แมน
แทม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  แทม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 
เยี่ยมแท มทอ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 ม
เริ่ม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 
เฮ้ยเราจะกวาดล้างไซเบอร์แมนเว้ยไซเบอร์แมนมันตัวเขียว มันดูมันดูแบบโลกสะอาดไปไปดิ
นกสะอาด
มันเขียว
เออค่าค่าไซเบอร์แมนนี่รู้สึกเหมือนกับเอ่อทำลายธรรมชาติเออ
มันดูธรรมชาติไป ตัดต้นไม้อะ
ธรรมชาติ
ตัวเขียว ไม่ใช่แล้วพี่บอส เออ
ตาย
จิ๊บ
ฮ่า
ใจ รอกันที
สร้างได้ยังวะ ยังสร้างไม่ได้โอเค
ปะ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  อยากได้ skill สักสัก skill หนึ่ง เพื่อปล่อยอาบุเกตได้อย่างเงี้ย
โอ้ยมัน
บูเกต
อาบุเกต
Street Fighter
อาบุเกตเดี๋ยวเดี๋ยวอาบุเกตมาดิเออใช่
โอ
อาบุเกตพี่โบทไม่งโอ้ไม่ข้ามเรื่องหมดเลยนะ
้
หรือว่าจะปล่อยนี่ก็ได้เซกะเคนโช
อ่าหรือว่าจะเป็นชนุเคนอ่า
หรือว่าจะเป็นดัดมาตับบู
โอ้โห โคตรนอกเรื่องเลย
<laughs>
อันนี้อันนี้
เจอกันหอเจอเจอกันหอสวรรค์
อันนี้มันคือเกมหนึ่งนะครับหนึ่ง
เกมนี้ไงไอ้ที่เออจุด
Street Fighter
จุดจุดสวรรค์อะ
อืมโอเค
ใช่ใช่เราจะมาลิ้มรสอาหารกัน
โอ้ย
เราจะใช้กระสุนวงจักร
นั่นมันนารูโตะ
<laughs> ไหนขึ้นมาสวรรค์หรืออะไรเนี่ย
เราใช้เนตรวงแหวน
วงแหวนกับนารูโตะเหมือนกัน
เออ
เออว่ะพี่โบ๊ทขึ้นไปเรียกเทพเจ้าบนเทพเจ้ามังกรบนนี้ดีกว่า
เทพเจ้าบท คืออะไรวะ
เจ้าบอส
ไปเรียกเทพเจ้ามังกรข้างบนกันไปเร็วป่ะ
เอาเหรอ
ผมมีสองลูกไงขึ้นไปเร็ว
มามาได้ลูกนึงมามาโยนมา
ไม่ยังไม่ให้เอาไว้ข้างบน
มามามา
เออ
ไม่ให้กูจะฆ่าไก่แล้วเผา
โอ้ขอโทษ
มึงเห็นไก่ไหม
กะเพรา
เฮ
นี่คือตัว
ไก่
ดอย่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าไปไปขึ้นขึ้น
ประกัน มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมนี่คือตัวประกันนะ
ขึ้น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 
อ้าวเฮ้ย
เผา
อย่าอย่า
ตก
มา
ขึ้นเรียกบนไหนอ่ะนั่นมันไอ้นี่เหรอที่แมวอยู่
นั่นแหละขึ้นไปข้างบนเลยคือข้างบนมันก็ถึง หนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ยเจ็ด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 ตก หนึ่งสอง
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยบอสบอสบอส
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันขึ้นไปปีนก็ได้วะ เอายานขับขึ้นไปแม่ปีนก็ได้ โอ้
ถึงแล้วเมฆกันบังอ่ะมันเลยมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะแล้วเราจะขึ้นไปบนแมวยังไงอ่ะ
มันขึ้นบนแมวง่ายๆเลยเผา
ได้ทั่วแล้ว
ถ้าเราจะให้ปีนง่ายๆนะ
อืมรู้สึกว่าตะกี้ทำยานตก <laughs> ยานฉันอยู่ไหน
มันขึ้นไปข้างบนสุดไม่ได้อะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้เรื่องการปีนเผา
ช่างมันเถอะพี่โบ๊ทตอนนี้พี่โบ๊ทขึ้นมาก่อนมาเรียกตรงนี้ก็ได้มา
เราจะได้ ไม่ไม่เราจะได้ปีนเราได้เราจะได้ปีนกันง่ายๆในอนาคตเดี๋ยวพี่ทำให้ง่ายเลย
เออไงได้ยาน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอุด
พี่คือ
เย้ได้ถั่วแล้ว
บล็อกเลย
พี่คือผู้เสียอ้า
ขึ้นมาก่อนดิโบ๊ทเร็วเร็วเร็วเรียกเที่ยวเจ้ามังกรเร็ว
ได้ปีนขึ้น
แป๊บนึง
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ง่ายๆ <laughs> แม่งปิด
อยากเห็น
เดี๋ยวพี่อยากเห็นพอ
มาช่วงนี้ผมจะโชว์แปลงร่างซุปเปอร์ไซย่านะ
ทำอะไรวะ
เอ้ยอย่าเพิ่งพึ่งดิอย่าเพิ่งดิอยากเห็นอยากเห็นเหมือนกัน
มันยังไม่ขึ้นไป
ผมทอง
ไหนก็รอก่อน
มันต้องชาร์จพลังโคตรนานอ่ะกว่าจะแปลงร่างได้อ่ะ
ชาร์จปุ๊บตด
แบบ
บอกแล้วให้ใช้นี่
วางตรงนี้นะ
วอลแฟลชชาร์จชาร์จเร็วสี่เท่าอ่ะ
โอ้นี่มันวุ้นสอดไส้
โย
ไหนไหนไหน
แล้วใครเอารูแล้วใครเอารูปิดวะเนี่ย
โย
ใครเอาเป็ดผมไม่ได้ทำ
เปิดเด้
โย
เปิดดิเปิด
หมดแล้วกำลังจะแปลงร่างแล้วเร็ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งทำรู
เหมือนกะเพราตดออกจากตูดแล้ว
โอ้ยตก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 
เร็วเร็วครึ่งหลอดแล้วเร็วแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> โอ้กลิ่น อืม
เดี๋ยวโอ้ยเมื่อย
ย
โหกลิ่น
เมื่อย
าน
พลังซูเปอร์เซอร์ซาซูเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเออ
ซุปเปอร์เน่า
<laughs> ซูเปอร์เน่า
อ่า เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปบนเร็ว
โอ้ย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 
เร็ว เร็วเร็วเยอะ
เร็วเร็ว ทางหายทางหาย
เร็ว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 ดิ
<laughs>
ไปทางหาย
เยอะเร็วเร็วจะเต็มแล้วจะเต็มหลอดแล้วเร็ว
ก็คือมาดิเนี่ยอยู่นี่
ทาง
เร็ว
อยู่นี่
ไหนทางไหนทางไหน โหมเมฆกันบัง
ขึ้นมาข้างบนจะเต็มแล้วนะ
เอาลองช้าอยู่ที่โบนเนี่ย
ไหนไหนไหน
อ
ไหนทางนี้
ี อี
นะ
อือ
นะ
อืออือ
ออกยังออกยัง
อือ
เหมือนขี้เลย
เหี้ย
นั่นไงผมทองอ่ะ
เอา เอา ปวดขี้เหรอเอาขี้คือเมื่อกี้เข้าใจว่าเบ่งนานแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาขึ้นหัวก็ได้นะบางทีอ่ะ
ขี้เต็มหัว
เบ่งตั้งนาน นี่แหละแค่นี้แหละแล้วแม่งแป๊บเดียวด้วยนะดูนะหมดละ
ของผมเบ่งได้วะเบ่งไม่ได้
ลบ สองเลยค่าพลัง
มาวางไงเผา
วางแล้วเนี่ยผมวางมาแล้วเนี่ย
จะตบกันทำไม
พี่โบ๊ทก็วางต่อ
วางไงอ่ะ วางไงอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่หา
แล้วตรงก้ลาง เอ้ยไม่ ต้องวางเป็นนี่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  เออแล้วก็นี่อันนี้ถูกแล้ว
เอาวางสิวางสิ
วางอ่า
โอ้โอ้ออกมาเลย
มาแล้ว ไปขออะไรเผาขออะไร diamond diamond ไหม
ขอพี่โบทรักผม
ขอขอเพชรมาได้กี่เม็ด
ขอเพชรได้ทั้งหมดมันได้เยอะอะ
คลิกขวาเกิดอะไรขึ้นนะพี่โบท
รู้ได้ไงได้กี่เม็ด
เอาอะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้าเลือกแล้ววะ
ใครเลือก
ไม่มีใครเลือกหายไปแล้ว
มัน
เอาอะไรเร็วๆหน้าค้างอยู่
เอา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 มีอะไรบ้างอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อ่ะได้ตังค์เลยดี
นี่แหละเพชรที่กูต้องการ
เอ้าใครมาจากไหน
เอาเพชรเลย
ไอ้เฮียได้แล้วเพชรไอ้เผาได้เพชรสามเม็ดทำได้ทำ
กี่เม็ด กี่เม็ด
pickaxe โอ้กูต้องการ pickaxe มานานโอ้โห
ได้เพชรสามเม็ด
โอ้มันทำไมบิ๊กเอ็ก
หาตั้งนาน กูหาเป็นวันได้เพชรสามเม็ดโอ้ไอเวน
<laughs>
หาแล้วก็นอนเป็นวันอันนี้กูนั่งขุดเหมืองทั้งวันก็พอแล้วมึง
เออ
โอ้ย
ไอ้เผาพี่ต้องการ diamond อย่าดิ
นี่นี่ นี่พี่ภูมิใจขนาดนั้นเลยได้เพชรสามเม็ด
ภูมิใจมาก
เพชรทำเพชร
ดวงเดียวดวงเดียวเดี๋ยวดวงเดียวเอาไว้ไว้
เอามามาต่อไปผมขอขอนะ
โอ้ เอ้ยได้ pickaxe แล้ววะ
อะไรวะ
เอามาเอามาเอามา
เผา
เอาเอาเอากันบอลมา
เผา เผานี่เผาดูนี่ดิโอ้
เอ้ย เออภูมิภูมิเชิญภูมิใจไปคนเดียวเถอะ
โอ้ได้แล้ว
โอ้ยค่อยภูมิใจเลยโอ้
เสียเวลาทั้งวัน
ย
โอ้ย
โอ้ยได้แล้วเว้ยกูสุดยอด
สุดยอด ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นวะ
ไอ้เผาเพชรเลยนะเว้ย
โอ้
โดนแล้วเจอรานิโ
เพชรเลยเอาเพชรก็เพชรเอา
ของหายากที่สุดเลยนะเว้ย
ม
เออโอเคโอเคโอเค
อืมเออเออ
เฮ้ยแต่พี่โบ๊ทผมว่า part นี้จบที่นี้ดีกว่า
เฮ้ยทำไมไม่ภูมิใจกันเลยวะภูมิใจหน่อย
โอ้มันไม่ขุดน่าจะเจอแล้วมั้ง
เออโอ้ยภูมิใจมาก กว่าจะได้เพชร ตื่นเต้นขออะไรไม่ขอขอเพชร
ไม่มี option อื่นจริงเหรอพี่โบ๊ทมันไม่มีอย่างอื่นนอกจากเพชรเหรอ
เทพเจ้ามังกรเลยนะ
เฮ้ย มึงรู้เปล่ากว่าเพชรจะหาได้บางทีสี่ห้าพันยังหาไม่ได้นะเว้ย
คือคือตรงๆมันขออย่างแต่พี่โบ๊ทเขาไม่รู้มันคืออะไรเลยไม่ขอ
ไม่ไม่กูต้อง
เจอ diamond เลยขอ diamond มาเลย
กูต้องการ diamond มากๆไม่รู้เปล่าว่า
เลยชัวร์
diamond ทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเว้ยเราได้คือถ้าขออย่างอื่นมันก็ได้ยังได้อย่างอื่นไม่เผาแต่ขอ diamond
คือคือคือ
คือฟัง
คือเชิญสรรหาข้อดีมาเถอะ
ฟังก่อน ไม่ใช่คือขอ diamond อ่ะอย่างหนึ่งเว้ยมึงได้ชุดเลยนะเว้ย ชุดใส่นะเว้ย
ต้องเราต้องตื่นเต้นตามไมโนบี
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดิ
เอ้ย
ได้ชุดใส่ได้ชุดใส่นะเว้ย
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะไอ
เออ อีกอย่างหนึ่งนะเว้ย
้
พังยาก
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
พังพังยากด้วยพังยากด้วย
อูสรรพคุณแม่งน่าหลงไหลอุ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้อยากโดนเนี่ยชุย โอ้ยไปบอสไปจบ
เอาจริงๆนะครับมันเลือกอย่างอื่นได้ครับจริงๆผมเอาฮาเฉยครับผมเลยกดเลือก diamond มานะครับก็อยากให้ทุกคนทุกคนคงเข้าใจมุกของพวกผมนะครับ
part ก่อนดีกว่ามา เออ คือคือคือไม่ใช่จะได้เล่นนานๆไงจะได้ตอนหลายๆ part
เอออย่างแรกเอา diamond มาแล้วไงอย่างที่สอง
เออทำเพื่อท่านผู้ชมนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่คือกูเอาฮาเฉยพอกูกะเอาฮา
เออ คือ คือคือนี่ช่วยแก้ตัวแล้วไง คือนี่ช่วยแก้ตัวแล้ว
และนั่นนะครับก็คือ Minecraft Dragon Ball Z Mod กับพี่โบสตีฟแฟมิลี่แล้วก็กระเพราครับเป็นไงนะครับก็ได้ Dragon Ball เจ็ดลูกแม่งก็เอา pickaxe แทนครับกูไม่เข้าใจเอามาหาอะไร โอ้
ดูเขาดูเขาขำเนี่ยแม่งเหมือนหื่นบ้ากามโรคจิต
ถ้าสนุกก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน
เดี๋ยวกูเด็กเด็ก
part หน้าเพียว